เวลาได้เจอพระอาจารย์สิ่งแรกที่พระอาจารย์ถามก็จะถามว่ามีทุกข์ไหมอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราบอกว่าเรามีทุกข์นะคะ พระอาจารย์ก็จะถามต่อไปว่าอยากอะไร <laughs> ก็ต้องคิด ถ้าเราคิดไม่ออกก็ให้กลับไปคิดนะคะ ว่าอยากอะไร แล้วค่อยมาบอกพระอาจารย์นะคะ จนหลังๆมานะคะ ไม่ต้องถาม มันเหมือนกับจำได้ละทุกข์ปุ๊บอยากอะไรนะคะ ถามตัวเองได้เลย เพราะว่าพระอาจารย์ได้มาพูดให้เราฟังบ่อยๆเนาะ จนบางทีเนี่ยพอเรารู้ว่าอ๋อความทุกข์เกิดจากความอยาก มันก็พอรู้ว่าอยากอะไรก็เลยเลิกอยากอย่างนั้นไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นเนี่ยอริยสัจสี่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เราเห็นถึงความ อนัตตาจริงๆว่ารูปมันไม่ใช่ของเธอทั้งหลาย บางทีเราอ่านในพระไตรปิฎกรูปไม่ใช่ของเธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงละรูปนั้นเสีย รูปนั้นอันเธอทั้งหลายละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข วันนั้นก็ได้เห็นจริงๆว่ารูปไม่ใช่ของพระอาจารย์จริงๆ เพราะว่า มันบังคับบัญชาไม่ได้จริงๆ มันเป็นอย่างนั้นเลยให้เราได้เห็น ท่านพระอาจารย์ท่านจิตใจท่านเข้มแข็งนะคะ มีพลังเข้มแข็งมากๆ ทำให้เรารู้ว่าเนี่ยการฝึกตนเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ถ้าวันนั้นโรคร้ายมาถึงเรา แบบนี้เราจะทำใจได้หรือไม่ เราจะเข้มแข็งเหมือนที่พระอาจารย์เป็นได้หรือไม่นะคะ เพราะว่าพระอาจารย์ได้ฝึกตนมา อย่างยาวนานแล้ว จริงๆทุกคนก็เคยเจอคนรักที่จากไปเนาะ แต่ว่ามันต้องมีการฝึกแล้วก็มีการปฏิบัติธรรมจริงๆ ภาวนาจริงๆเนี่ยค่ะ ถึงจะทำให้ละความติดใจเหล่านี้ได้ มันก็เลยเป็นแรงผลักดันที่มีพลังมากๆ ที่ทำให้เราเห็นความน่ากลัวของความเกิดแก่เจ็บตายว่ามันน่ากลัวแบบเห็นชัดๆ จึงเป็นแรงผลักดันให้เรา มีความเพียรที่มากขึ้น ทำอย่างไรนะที่จะ พ้นไปจากการเวียนว่ายตายเกิด พ้นจากความทุกข์จากความเกิดแก่เจ็บตายเหล่านี้ไปได้